สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าต่อมไพเนียนะครับในตอนที่ 12 นะครับการใช้ประโยชน์จากจินตนาการของคุณนั่นเองนะครับเป็นตอนสำคัญอีกตอนหนึ่งนะครับที่เราจะใช้จินตนาการกันนะครับกุญแจสำคัญในการพัฒนาการได้ยินนะครับตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะครับคุณต้องมีความคาดหวังที่ถูกต้องครับหลายคนเนี่ยมีพรสวรรค์การได้ยินแบบญาณทิพย์แต่พวกเขากลับไม่รู้อะไรเลยนะครับ อีกครั้งครับนี่เป็นเพราะพวกเขาคาดหวังว่า จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นและเกินจริงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขาคิดว่ามันน่าจะได้ผลเหมือนกันเหมือนกับการพูดคุยกับคนจริงๆแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปนะครับมันมักจะประสบการณ์ภายในนะครับคุณต้องยกระดับความสั่นสะเทือนของคุณก่อนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพราะข้อความเหล่านี้เนี่ยมักมาจากดินแดนที่มีความถี่สั่นสะเทือนที่สูงกว่าละเอียดอ่อนกว่าความหนาแน่นน้อยกว่ามากเลย ทีเดียวนะครับคุณสามารถยกระดับความสั่นสะเทือนของคุณด้วยการรับ ประทานอาหารที่เหมาะสมนะครับการทำสมาธิทุกวันและการตระหนักรู้เสมอว่าชีวิตยังมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น การเพิ่มระดับความสั่นสะเทือนของคุณเนี่ยจะทำให้ความสั่นสะเทือนของคุณเนี่ยสอดคล้องกับความถี่ของตัวตนที่สูงกว่า และผู้นำชี้นำเนี่ยผู้ชี้นำหรือผู้นำทางเนี่ยของคุณเนี่ย เพื่อที่จะ ได้สัมผัสถึงคำแนะนำที่พวกเขาเนี่ยได้แบ่งปันผ่านแบบญาณทิพย์นะครับคือเขามีตัวตนแต่อยู่ข้างๆคุณแค่นั้นเองนะครับคุณต้องเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความรักและแสงสว่าง นะครับวิธีง่ายๆก็คือขอความช่วยเหลือจากตัวตนที่สูงกว่านะครับผมขอเป็นประจำนะครับ ลองจินตนาการถึงจินตนาการว่าคุณเต็มไปด้วยแสงสว่างแผ่ออกจากภายในตัวคุณเองควบคุมทั้งตัวคุณจากนั้นคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้นำทางและเหล่าเทพให้มาช่วยคุณเปิดใจยกระดับพลังงานและขยายพลังงานเพื่อให้คุณเนี่ยสอดคล้องกับพวกเขามากขึ้นเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้สามารถเชื่อมต่อกับอาณาจักรทางจิตวิญญาณได้ง่ายขึ้นคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากพวกเขาให้ช่วยพัฒนาทักษะการได้ยินญาณทิพย์ของคุณซึ่งพวกเขาจะทำได้อย่างแน่นอน จงจริงใจกับความคาดหวังผลลัพธ์เหล่านี้นะครับแน่นอนครับว่าคุณต้องฝึกสมาธิเป็นประจำทุกๆวันซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมบอกเลยว่าต้องฝึกทุกๆวันนะครับไม่ว่าพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณนั้นจะเป็นอะไรก็ตามมันก็คือเครื่องมือที่ดีเยี่ยมที่สุดในการพัฒนาพลังจิตของคุณนะครับใช้เสียงภายในเพื่อเข้าถึงคุณผู้นำทางของคุณตัวตนที่สูงกว่าและแหล่งกำเนิดของตัวคุณเอง ต่างเข้าข้างคุณอยู่เสมออยู่แล้วครับแต่คุณไม่ได้ยินเสียงพวกเขาหากจิตใจของคุณเนี่ยยุ่งอยู่กับเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือนินทาหรือว่าร้ายคนอื่นนะครับหมกมุ่นอยู่กับงานประจำวันของคุณเรื่อง หรือทำไมเพื่อนของคุณถึงเป็น เครื่องมือเช่นนั้นนะครับจิตใจที่มีนิสัยชอบกระโดดความคิดหนึ่งไปสู่อีกความคิดหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับลิงนะครับและสิ่งนี้อาจจะปิดกั้นโอกาสที่คุณจะได้ยินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่มันสื่อสารกับคุณ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องฝึกสมาธิทุกๆวันครับเพื่อฝึกฝนความสามารถทางจิตของคุณ รวมไปถึงการมองเห็นญาณทิพย์สร้างนิสัยที่สงบ จิตใจ เปิดกว้างให้กว้างเปิดใจให้กว้างนะครับและมองเห็นตัวเองเต็มไปด้วยแสงสว่างที่เต็มที่คุณสามารถขออะไรให้ตัวตนที่สูงกว่าของคุณเนี่ยช่วยเหลือคุณในเรื่องนี้และช่วยให้คุณเนี่ยสร้างพื้นที่ให้กับคุณรับทุกสิ่งที่คุณต้องการ ทีนี้ครับเรามาเรียนรู้จากพวกเขาอีกเหตุผลหนึ่งที่ การทำสมาธิควรทำทุกวันคือมันเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเข้าสู่สภาวะสงบในช่วงแรกๆแต่อย่าปล่อยให้มันรบกวนคุณครับคุณจะ ดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการทำสมาธิแบบมีคำแนะนำจากนั้นค่อยๆเป็นค่อยไปครับเพิ่มระดับการทำสมาธิด้วยดนตรี ที่ผ่อนคลายและ สุดท้ายคือการทำสมาธิในความเงียบสงัดนะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งครับคุณจะพบว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณเองหรือเสียงดังแค่ไหนคุณก็สามารถเข้าสู่สภาวะสมาธิได้ตามต้องการครับคุณจะไปถึงจุดนี้ได้ด้วยการฝึกฝนเท่านั้นครับดังนั้นอย่าละเลยแม้แต่วันเดียวครับและอย่าพยายามเร่งรีบเกินไป เมื่อคุณทำสมาธิจิตใจของคุณเนี่ยจะสงบ และแจ่มใสนี่คือสภาวะที่ เหมาะสมที่สุดสำหรับการฟังคำแนะนำทางจิตวิญญาณ คุณเพียงแค่ตระหนักรู้ถึง ปัจจุบันหรืออยู่กับปัจจุบันณที่นี่เดี๋ยวนี้และตอนนี้ ลืมเรื่องอนาคตอดีตนิ่งเงียบนิ่งๆหลับตาและหันความสนใจไปที่ลมหายใจของคุณ หายใจเข้าลึกๆครับ ยาวๆสบายๆและผ่านออกทางจมูกหายใจผ่านริมฝีปากที่แยกเล็กน้อยก็ได้นะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออกยาวๆยาวกว่าลมหายใจเข้าแน่นอนนะครับซึ่งไม่เป็นไร คุณ อยากให้ท้องของคุณพองขึ้นทุกครั้งที่หายใจเข้า เพื่อให้ออกซิเจนไปเลี้ยงทั่วถึงความคิดขึ้นมาในหัวอย่าเผลอไปยุ่งเกี่ยวกับ สังเกตว่ามันพลิ้วไหวไปมา เมื่อคุณเนี่ยเมื่อลอยจากการหายใจนะครับเมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นอย่าโกรธตัวเองครับไม่ว่าจะเกิดอะไร เกิดขึ้นกี่ครั้งก็ตามจงขอบคุณที่คุณสังเกตเห็นเพราะการสังเกตคือสัญชาตญาณหรือสัญญาณความก้าวหน้าจากนั้นค่อยกลับมาสนใจในด้านลมหายใจของคุณอย่างอ่อนโยนอีกครั้งและเปี่ยมไปด้วยความรัก เมื่อคุณรู้สึกถึงความสงบภายในครับคุณจะรู้สึกถึงมันสิ่งที่คุณต้องทำคือนิ่งสงบหายใจเข้าลึกๆและเปิดหูของคุณเอาไว้ครับ จำไว้ว่ามีหลายวิธีที่คุณเนี่ยต้องสามารถรับคำแนะนำจากเสียงญาณทิพย์ได้อาจจะเป็นเสียงภายในหรือเสียงภายนอกเพลงหรือบทสนทนาที่คุณเคยได้ยินในตอนบ่ายตอนเช้า ทีนี้ครับในหัวข้อฟังเพิ่มเติมเพื่อที่จะสามารถได้ยินเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นคุณต้องตั้งใจเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นนะครับเมื่อ คนอื่นพูดคุยกับคุณ อย่าฟังเพราะเพียงคุณอยากรู้ว่าจะพูดอะไรต่อไปจงฟังเพราะคุณเนี่ยต้องการซึมซับสิ่งที่พวกเขากำลังพูด หยุดพูดคนเดียวในใจที่ทำให้คุณกังวลว่าควรจะพูดอะไรตอบ จงเปิดใจอยู่กับปัจจุบันและตั้งใจฟังด้วยหัวใจอย่างแท้จริงนี่คือรูปแบบการฟังแบบเดียวกับที่จำเป็นต่อการรับสารที่ได้ยินนะครับดังนั้นยิ่งคุณฟังแบบนี้มากเท่าไหร่ครับการรับสารที่ละเอียดละอ่อนเนี่ย ของคุณเนี่ยก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้นเมื่อคุณทำสมาธิเนี่ยให้ฟังเสียงลมหายใจผ่านเข้าตัวคุณเองทั้งเข้าและออกเมื่อคุณอยู่ในสวนสาธารณะให้ฟังเสียงรอบๆตัวคุณเองเมื่อ คุณอยู่คนเดียวนะครับฟังสิเมื่อคุณกำลังเข้านอนจงฟังบอกจิตที่ยึด อัตตาของคุณไว้ ให้เงียบสงัดลงสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่คุณจะได้ยินทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวอย่างแท้จริง เมื่อจิตใจของคุณสงบมากเท่าไหร่ครับคุณก็ยิ่งสามารถฟังได้ดีมากขึ้นเท่านั้น และผู้นำทางของคุณก็จะสามารถแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกให้กับคุณอย่างแน่นอน และได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้น ทีนี้เรามาใช้ประโยชน์จากการจินตนาการของคุณกันนะครับจินตนาการนั้นทรงพลังยิ่งใหญ่กว่า ที่คนส่วนใหญ่คิดนะครับไม่ว่าจะเป็นจินตนาการอะไรก็แล้วแต่การซื่อสัตย์กับตัวเองก็กลายเป็นความจริงครับลองนึกถึงภาพว่าการได้ยินญาณทิพย์ของคุณนั้นน่าทึ่งมาก ลองนึกภาพว่ามันเป็นแบบนั้นครับ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นลองนึกภาพว่าการได้รับข้อความ แล้วคุณจะพบว่า การได้รับข้อความจากตัวตนของคุณนั้นง่ายมากขึ้น คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการจินตนาการเสียงด้วยหูชั้นในของคุณจนกระทั่ง ได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจน ใส่ใจกับเสียงภายในของคุณและเสียงที่มาเหล่านั้น นี่คือแบบฝึกหัดที่คุณสามารถนำไปใช้ฝึกการได้ยินในระดับจิตขั้นแรก นั่งในที่เงียบๆ หลับตาแล้วเรียกหาตัวตนที่สูงกว่าตัวคุณเองนะครับจินตนาการถึงแสงสว่างรอบตัวคุณที่มาจากภายในตัวคุณเอง มองเห็นแสงสว่างนั้นเปิดหัวใจของคุณรู้สึกถึงร่างกาย พลังงานของคุณขยายตัว และจินตนาการว่าคุณเนี่ยได้ยิน เสียงแห่งสวรรค์นี่เป็น อย่างไรสำหรับคุณนะครับ เสียงนี้เป็นยังไงกับสำหรับคุณเมื่อคุณได้ยินนะครับ เป็นเสียงโทนเดียวหรือทำนองเดียวหรือเปล่านะครับ ลองนึกภาพว่าได้ยินเสียงนี้จากหูชั้นในของคุณสิ แล้วเมื่อจิตใจของคุณเนี่ยเข้ามาบอกว่าคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ และคุณไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นยังไง คุณสามารถเปลี่ยนไปฟังคลื่นทะเลซัดฝั่งก็ได้ หรือเสียงน้ำลำธารไหลผ่านป่าก็ได้ คุณยังสามารถฟังเสียงนกร้องเจี้ยวจ้าว จากหูชั้นใน หรือเสียงอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ จุดประสงค์คือตรงนี้คือการฝึกการได้ยินจากหูชั้นในนะครับ เพราะสิ่งนี้จะช่วยพัฒนาความสามารถการได้ยินแบบรู้แจ้งอย่าง มากนะครับ คุณควรฝึกเสียงต่างๆภายในจิตใจ เช่นเสียงฝนตก เสียงหัวเราะ ของเด็ก เสียงหยดน้ำ เสียงนก เจี๊ยวจ้าวนะครับ เสียงคลื่นทะเล เสียงแตรรถ เสียงเปียโน และเสียงใดๆก็ตามที่คุณปรารถนา นะครับ ทีนี้ในหัวข้อใหม่ครับ เรียกตัวตนที่สูงขึ้น ของคุณเพื่อขอความช่วยเหลือ ตัวตนที่สูงกว่าคุณเนี่ยจะไม่ปฏิเสธคำขอความช่วยเหลือของคุณ คุณเพียงแค่ ต้องขอออกมาดังๆ หรือถามในใจคุณต้องขอความคาดหวังว่าจะได้รับ เพื่อที่จะได้รับ เมื่อคุณขอคุณจะได้รับคำแนะนำจากสัญชาตญาณ คุณควรปฏิบัติตามคำแนะนำนี้และตอบสนองเสมอ คุณอาจจะถูกชักนำให้เปลี่ยนแปลงอาหารหรือนิสัยของคุณ หรือคุณอาจจะถูกชักนำ ให้ฝึกสมาธิหรือโยคะมากขึ้น จงเชื่อมั่นในข้อมูลที่คุณได้รับและดำเนินการครับ ตามนั้นครับโดยไม่ต้องตั้งคำถาม เมื่อคุณร้องขอสิ่งสำคัญคือคุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์นั้น มอบสิ่งนั้นให้กับปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นว่าผลลัพธ์มันจะออกมาได้อย่างที่ควรจะเป็น ปล่อยให้ตัวเองเปิดใจเปิดรับและ เต็มใจทุกทำทุกวิถีทางเพื่อยกระดับพลังงานสั่นสะเทือนความถี่ของคุณ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ยินเสียงที่แจ่มชัดยิ่งกว่าที่จะเป็น คุณได้ร้องขอแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ควรทำในส่วนของคุณจงฝึกฝนการทำสมาธิด้วย และการได้ยินภายในของคุณต่อไป อีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณขอจงขอด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณจะได้รับ จงตั้งใจฟังคำแนะนำที่กำลังจะมาถึง คุณต้องมั่นใจว่า คุณยังสดใสและมีพลังเพื่อที่จะได้ยินเสียงที่คุณควรได้ยินเสมอ หรือเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องอดทนกับตัวเองอย่ารีบร้อนครับอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะฟังจงเชื่อมั่นว่าคำตอบจากพระเจ้าก็ตัวเราเองแหละตัวเราเองนั่นแหละและสิ่งที่คุณได้รับเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมที่สุด <coughs> นี่ทีนี้ครับในหัวข้อปลดปล่อยความกลัวหากคุณกลัวว่าจะได้ยินเสียงที่ไม่ดีหรือเสียงที่หวาดกลัวคุณจำเป็นต้องละทิ้งความกลัวนั้นก่อนนะครับนั่นเป็นเพราะอุปสรรคต่อการได้ยินญาณทิพย์ของคุณจงมั่นใจว่าคุณได้ยินมาจากตัวตนที่สูงกว่าหรือวิญญาณนำทางของคุณเท่านั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีเจตนาดีต่อคุณเท่านั้นนะครับและจะไม่จงใจทำให้คุณกลัวหรืออึดอัดเลยนะครับจงยอมรับพรสวรรค์นี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งหากคุณต้องการใช้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าบางคนกลัวว่ามันจะเป็นคำสาปขัดสัญญาหรือการสิงสู่ของปีศาจหรือการหลอกหลอนหรือเรื่องไร้สาระบ้าๆบอๆนะครับอื่นๆอีกมากมายแน่นอนว่าการได้ยินชื่อตัวเองกระซิบข้างหูตอนตื่นนอนทั้งที่รู้ดีว่าอยู่คนเดียวในห้องมันน่ากลัวแต่นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าปรากฏการณ์การได้ยินญาณทิพย์คืออะไรและคุณอาจกำลังศึกษาจากสิ่งที่คุณเห็นในภาพยนตร์สยองขวัญก็ได้ ต้องย้ำว่ามีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการมีอาการทางจิตกับ อาการทางจิตในกรณีของอาการทางจิตนะครับคุณต้องละทิ้งระดับจิตสำนึกและความเป็นจริงตามปกติและก้าวไปสู่ระดับที่คุณไม่คุ้นเคยสิ่งที่คุณเกิดขึ้นกับจิตมันจะเกิดขึ้นคล้ายกับการเสริมความเป็นจริงในชีวิตปัจจุบันช่วยคุณใช้ชีวิตตามปกติทำให้คุณเข้าใจว่าชีวิต เข้าใจว่าการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับเลือกที่จะยอมรับมันแล้วมันจะเติบโตในความสามารถในการได้ยิน คนที่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในการพัฒนาพลังงานจิตมากกว่าคือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการที่สูงพวกเขาไม่มีข้อจำกัดและปลดปล่อยให้ความคิดไหลลื่นอย่างอิสระของพวกเขา สามารถยอมรับข้อมูลเหล่านี้ผ่านตัวเขาเองและ ไม่กลัวมันเพราะพวกเขาไม่กลัวเพราะ พวกเขาไม่ได้ปิดกั้นตัวเองความสามารถของพวกเขายังคงได้รับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสูงสุดนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับผมบอกเลยว่าช่องนี้มีแต่การให้เท่านั้นนะครับผมรักท่านฟังทุกท่านอย่างไร้เงื่อนไขครับและรักตรงไปตรงมานะครับ สิ่งที่ผมเผยแพร่เป็นประโยชน์กับท่านฟังอย่างแน่นอนครับจิตมนุษย์จิตใต้สำนึกของมนุษย์ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดนะครับลองศึกษาข้างในดูแล้วจะรับรู้ได้จริงๆว่า เราสามารถไปในมิติที่สูงกว่าได้นั่นเองนะครับขอบคุณท่านฟังท่านอีกครั้งหนึ่งขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้และไม่ได้และไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ความถี่ในระดับสูงพลังงานในเชิงบวกพลังงานบวกบวกทั้งหลายนะครับความคิดสร้างสรรค์พลังงานของความมั่นคงและมั่งคั่งนะครับ ชีวิตสุขภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ขอบคุณพลังงานเงินที่ไหลเวียนในตัวผมตลอดเวลาทำให้ผมได้มีโอกาสมีหนังสือดีๆมาให้ท่านฟังนั่นเองนะครับขอบคุณท่านฟังอีกครั้งรักมากเลยนะครับสวัสดีครับ